สวัสดีครับน้องทุกคนวันนี้มาเจอกับพี่กอล์ฟนะครับกับการเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ onet ม.3 นะครับที่สอบไปเมื่อ 2 กุมภาพันธ์ปี 68 นะครับวันนี้เราจะเฉลยครบทุกข้อเลยนะครับในฉบับนี้นะครับเพื่อไม่เสียเวลาเรามาเริ่มลุยกันเลยดีกว่านะครับข้อสอบทั้งฉบับจะมี 20 ข้อนะครับ 16 ข้อแรกจะเป็น choice แล้วก็ 4 ข้อหลังจะเป็นอัตนัยหรือว่าเติมคำตอบมาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 กันเลยนะครับ ข้อที่1เลยเขาบอกว่าบริษัทผลิตรายการโทรทัศน์เนี่ยรับสมัครคัดเลือกนักแสดงหน้าใหม่โดยมีอัตราส่วน keyword เราเริ่มมาละโดยมีอัตราส่วน เขาบอกอัตราส่วนครับของผู้สมัครที่ผ่านการคัดเลือกเนี่ยนะครับต่อจำนวนผู้สมัครทั้งหมดเนี่ยเป็น3 ต่อ 8เขาบอกอัตราส่วนตัวนี้มาแล้วบอกว่าถ้ามีผู้สมัครทั้งหมดเนี่ย704 คน อยากทราบว่า จะมีผู้สมัครที่ไม่ผ่านการคัดเลือกเนี่ยกี่คน โจทย์สั้นๆ2บรรทัดเองเห็นไหมครับอ่านโจทย์จบปุ๊บรู้เลยว่าเป็นเรื่อง โจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับอัตราส่วนถูกไหมครับอันนี้ชัดเจนเลยโจทย์ปัญหาอัตราส่วนซึ่งแนวเนี้ยข้อสอบ onet ออกแทบจะทุกปีเลยไม่เคยขาดเลยนะครับเป็นแนวโจทย์ปัญหาด้วยถ้าเราเริ่มต้นปุ๊บก็มาดูอัตราส่วนที่โจทย์บอกก่อนเขาบอกอัตราส่วนของจำนวนผู้ผ่านนะครับเขาบอกอัตราส่วนของคนที่ผ่าน ต่อจำนวนผู้สมัครนะครับเป็น3 ต่อ 8 ซึ่งไอ้เจ้าอัตราส่วนเนี่ยนอกจากจะเขียนเป็นไอ้จุดๆแบบนี้แล้วเนี่ยเขียนเป็นเศษส่วนก็ได้ซึ่งเขียนเป็นเศษส่วนเนี่ยมันจะพร้อมสำหรับการคำนวณต่อได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ขอเขียนใหม่นะจากไอ้เขียวๆที่ไฮไลท์เนี่ยเขาบอกอัตราส่วนของผู้ผ่านการคัดเลือกต่อผู้สมัคร นะครับถ้าเขียนเป็นเศษส่วนก็จะเป็นอย่างนี้จำนวนคนที่ผ่านขออนุญาตเขียนย่อๆนะแค่ผ่านนะครับ หารด้วยจำนวนผู้สมัคร เขียนย่อคือคนที่ผ่านต่อคนที่สมัครเนี่ยเขาบอกมาเป็น3 ต่อ 8ก็เขียนแบบนี้แทนก็ได้เนี่ยอัตราส่วนของคนที่ผ่าน ต่อคนที่สมัครเนี่ยผ่านต่อสมัครเนี่ยเวลาเราสอบจริงเราทดแบบย่อๆไม่ต้องเขียนแบบทั้งประโยคเต็มยศจะได้ประหยัดเวลาในการทดนะครับคนผ่านต่อคนสมัครเนี่ยเป็น3 ต่อ 8แต่สิ่งที่โจทย์ถามเขาไม่ได้ถามคนผ่านนะเขาบอกคนสมัครทั้งหมด704 คนก็คือตำแหน่งนี้ ถูกไหมครับแต่ที่เขาถามคือเขาถามคนที่ไม่ผ่านนะครับเขาถามคนที่ไม่ผ่านการคัดเลือกเอาละถ้างั้นคิดไงให้มันรวดเร็วนะครับข้อนี้จริงๆแล้วคิดได้2วิธีใหญ่ๆพี่คิดดู2วิธีเลยก็ได้วิธีแรกก็คือตั้งจากสมการนี้เลยเนี่ยผ่านต่อสมัครเป็น3 ต่อ 8นะครับแล้วเรารู้จำนวนคนสมัครคือ704เนี่ยเราก็แทนตรงนี้ได้นะครับมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้เดี๋ยวพี่คิดดู2วิธีด้วยนี่คือวิธีที่1ผ่านต่อสมัครเป็น3 ต่อ 8ใช่ไหมครับจำนวนคนผ่านเรายังไม่ทราบ แต่จำนวนคนสมัครเราทราบแล้วก็คือ704คน นี่ไงเขาบอกมา แล้วจับมันเท่ากับ3 ส่วน 8 จากนั้นสมการนี้เราเอา704คูณไขว้เราก็จะหาจำนวนคนที่ผ่านในการคัดเลือกได้นะครับนี่เราก็จะได้เพราะฉะนั้นคนที่ผ่านนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ3ส่วน8แล้วก็คูณกับ704ซึ่งเอาแม่8ตัดได้เลยนะครับนี่ไม่ต้องเอาแม่2นะแม่8เลยนะนี่8 8 64อุ้ยเลื่อนนะครับ8 8 64ทดไป6ก็8 8 64ทีหนึ่งก็ได้88 88คูณกับ3นะครับจะได้264เพราะจำนวนคนที่ผ่านทั้งหมดก็คือ264คน อย่าเผลอไปตอบช้อย1เชียวนะหลายคนเผลอไปตอบช้อย1เขาไม่ได้ถามคนที่ผ่านนะครับก็ถามคนที่ไม่ผ่านไอ้264คือคนที่ผ่านนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ผ่านนี่เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ผ่าน เราก็ต้องเอา264ไปหักออกจากผู้สมัครทั้งหมดจริงไหมก็คือเอา704ตั้ง แล้วก็ลบด้วย264คำตอบสุดท้ายจะได้440นะครับ เพราะคนที่ไม่ผ่านทั้งหมดเนี่ยก็คือ440คนคำตอบที่ถูกก็คือช้อยข้อที่2นี่คือวิธีแรก นะก็คือเนี่ยเอาอัตราส่วนที่โจทย์ให้มาตั้งเลยก็ได้ละแก้คนผ่านได้พอแก้คนผ่านได้ก็ไปหักจากคนทั้งหมดก็จะเหลือคนที่ไม่ผ่านนะครับอันนี้คือวิธีแรกนะครับ นำเสนอหนึ่งวิธีครับ ถ้าใครแม่นยำเรื่องอัตราส่วนเนี่ยการที่เขาบอกสัดส่วนของคนที่ผ่านต่อคนสมัครเป็น3ต่อ8เนี่ย ตัวเนี้ยตืดเนี่ยเขียวๆเหมือนกันที่เขาบอกเนี่ยการที่เขาบอกคนที่ผ่านต่อคนที่สมัครเป็น3ต่อ8เนี่ย ถ้าน้องแม่นยำเรื่องอัตราส่วนเนี่ยหนูจะรู้เลยว่า ถ้างั้นอัตราส่วนของคนที่ไม่ผ่านล่ะต่อคนที่สมัครอ่ะ ตืด จากอัตราส่วนที่โจทย์ให้นะจะได้อัตราส่วนของคนที่ไม่ผ่าน ต่อคนที่สมัคร เขาบอกคนผ่านต่อคนสมัครเป็น3ต่อ8แปลว่าคนไม่ผ่านต่อคนสมัครก็ต้องเหลือ5ต่อ8นึกภาพตามพี่ทันไหม อธิบายง่ายๆครับด้วยหลักอัตราส่วนทั่วๆไปเลยเผื่อใครตามพี่ไม่ทันนะว่าทำไมไม่ผ่านต่อสมัครถึงเหลือ5ต่อ8นะครับเรามองด้วยเรื่องของอัตราส่วนเนี่ย ก็คือคนสมัครทั้งหมดเนี่ยมองเป็น8ส่วน นะเขาบอกผ่านต่อสมัครคือ3ต่อ8แปลว่าถ้ามีคนมาสมัคร8ส่วนจะมีคนผ่าน3ส่วนนะครับเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นใช้รูปประกอบด้วยก็ได้นี่ตืด ตืดวาดไว้ข้างล่างนี้นะ ตืดอย่างนี้ เนี่ย สมมติคนมาสมัครทั้งหมดเนี่ย8ส่วน เห็นไหมการที่เขาบอกผ่านต่อสมัครเป็น3ต่อ8แปลว่าคนมาสมัคร8ส่วนผ่านซะ3ส่วนครับ ใช้สีช่วยนิดนึงนะครับเนี่ยผ่าน3ส่วน เขียวๆนี่คือผ่านเห็นไหม เนี่ยคนที่ผ่านต่อคนสมัครก็คือ3ต่อ8เห็นไหม3ต่อ8งั้นแสดงว่าขาวๆคือคนที่ไม่ผ่าน ถ้า8ส่วนผ่าน3ส่วนไม่ผ่านก็คือที่เหลือก็คือ5ส่วน เห็นไหมงั้นแสดงว่าคนที่ไม่ผ่านต่อคนสมัครก็คือ5ต่อ8เนี่ยถ้าเราคิดอัตราส่วนชุดนี้ คล่องๆ นะครับเราก็ไม่ต้องอ้อมไปหาคนผ่านแล้วเอามาลบก็ได้เราก็สามารถแก้คนไม่ผ่านจากสมการนี้ได้เลยเห็นไหมครับงั้นเราก็แทนค่าจากตรงนี้ แล้วก็ทราบแล้วว่าไม่ผ่านต่อสมัครเนี่ยเป็น5ต่อ8อันนี้คือวิธีที่2นะจ๊ะ ลืมเขียนให้วิธีที่2นะครับพอได้คนไม่ผ่านต่อคนสมัครเป็น5ต่อ8เราแทนคนสมัครด้วย704เหมือนเดิม ตรงนี้คือ704เนี่ยคนสมัครตรงนี้คือ704 9 704คูณไขว้ขึ้นไปแค่นี้ก็ได้แล้วครับเพราะฉะนั้น จำนวนคนไม่ผ่าน มันก็คือ5ส่วน8คูณกับ704เนี่ยน้องก็ตัดเลขเหมือนเดิมนะครับใช้แม่8ตัด8 8 64 8 8 64เห็นไหม8 8คูณ5ออกมาจะได้440คน มันก็จะตรงกับช้อยข้อที่2เช่นเดียวกันใช่ไหมครับก็ข้อนี้ก็สามารถคิดได้ทั้ง2วิธีก็แล้วแต่น้องถนัดกันละกันแต่จริงๆถ้าคำแนะนำพี่ก็คืออยากจะให้ฝึกวิธีที่2ก็คือมองด้วยอัตราส่วนให้ได้คนที่ไม่ผ่านต่อคนสมัครไปเลยอย่างนี้มันก็จะเร็วขึ้นนะครับนี่คือคำตอบของข้อแรกนะครับ